คนอเมริกันเองก็ถูกหลอกลวงจากแก๊งสแกมเมอร์ที่มีฐานอยู่ในกัมพูชาอยู่ไม่น้อย เป็นเหยื่อของการโดนหลอกลวงเช่นเดียวกัน แต่ว่าวิธีการที่อเมริกาใช้เนี่ยแตกต่างจากที่เกาหลีใช้ค่ะ ที่อเมริกาณตอนนี้คือการจัดการกับท่อน้ำเลี้ยงท่อใหญ่ของหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์ตัวเป้งเลยนะคะ แล้วก็ รวมถึงมีการจัดการกับเงินที่ได้มาแบบสกปรกแบบนี้ด้วยว่าเขาจะมีมาตรการในการดำเนินการก็คือเอ่อมองว่าพอเงินเหล่านี้พอได้มาปุ๊บเนี่ยก็ต้องเอาไปฟอกให้สะอาด และเขาก็สืบสวนจนค้นพบว่าบริษัทกลุ่มบริษัทฮุยวันกรุ๊ปของกัมพูชานั้นถือว่าเป็นแหล่งของศูนย์กลางในการฟอกเงินใหญ่ของแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชามาอย่างยาวนาน อเมริกาก็เลยตัดสินใจในการจัดการกับเครือข่ายเหล่านี้นะคะ เริ่มต้นจากการสั่งริบทรัพย์กันก่อนกันแล้วกันเป็นข่าวที่ฮือฮามากๆนะคะ เพราะว่านี่ถือเป็นการริบทรัพย์สินครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยมีการสั่งยึดบิตคอยน์มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาทนะคะ ของนายเฉินจื้อ ซึ่งเป็นนักธุรกิจจีนสัญชาติเขมร แล้วก็เป็นอดีตที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต แล้วก็ฮุนเซนผู้เป็นบิดาด้วยเนี่ยนะคะ รายงานล่าสุดบอกว่ากระทรวงยุติธรรมของสหรัฐ สั่งยึดบิตคอยน์ของเฉินจื้อนักธุรกิจจีนสัญชาติกัมพูชามูลค่าหลายพันล้าน จากกลโกงคริปโตครั้งใหญ่ในกัมพูชาค่ะ นายเฉินจื้อถูกกล่าวหาว่าดำเนินค่ายบังคับเป็นค่ายแรงงานถูกที่ถูกบังคับทรมานในกัมพูชา มีการบังคับใช้แรงงาน มีการทำร้ายร่างกาย มีการทรมานร่างกายที่ถูกมีการค้ามนุษย์ด้วยนะคะ แล้วก็จาก กระบวนการเหล่านี้เนี่ยทำให้เขาสามารถกวาดเงินไปได้ถึงหลายพันล้านดอลลาร์ สหรัฐกล่าวว่าเฉินจื้อแห่ง Prince Holding Group และก็เครือข่ายของเขาถูกกล่าวหาว่าสร้างรายได้มากถึง สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐต่อวันจากการหลอกลวงครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเขาก็ยังเคยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต แล้วก็ฮุนเซน ได้รับเกียรติด้วยบรรดาศักดิ์ คือได้รับ คือเรียกว่ามีความสำคัญกับรัฐบาลมาก ด้วยการได้รับกิตติมศักดิ์ให้เป็นออกยา คุณผู้ชม ออกยา คุณผู้ชมคุ้นคำนี้ไหมคะ เหมือนสมัยก่อนน่ะ สมัย กรุงศรีอยุธยาของเราอะไรเงี้ยที่มีการให้ให้ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยนะคะ นั่นก็คือออกยาเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับขุนนางของอังกฤษหรือแม้แต่กับของไทยในอดีต เขาได้เขามีความสำคัญขนาดนั้นเลย คือได้รับบรรดาศักดิ์ออกยาในกัมพูชาเนี่ยนะคะ เฉินจื้ออายุเพียง สามสิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองค่ะ รู้จักกันในชื่อของวินเซนต์เป็นผู้ก่อตั้ง Prince Holding Group ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทข้ามชาติที่ทางการระบุว่าทำหน้าที่เป็นฉากหน้าของหนึ่งในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนี้เป็นไปตามข้อมูลของกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐนะคะ กระทรวงยุติธรรมยังได้ยื่นฟ้องริบทรัพย์สินครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โดยยึดบิตคอยน์ได้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บิตคอยน์คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือว่า สี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาทในราคาปัจจุบัน โดยการดำเนินการในครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในมาตรการที่สำคัญที่สุดในการปราบปรามการค้ามนุษย์ และการฉ้อโกงทางการเงินผ่านไซเบอร์ ซึ่งเป็นภัยร้ายแรงระดับโลกค่ะ มีรายงานว่านายเฉินได้สั่งการให้มีการบังคับใช้แรงงานในพื้นที่ต่างๆของกัมพูชา มีการกักขัง มีแรงงานค้ามนุษย์หลายร้อยคนที่ถูกกักขังไว้ในสถานที่ที่คล้ายกับเรือนจำที่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงสูงแล้วก็ลวดหนามนะคะ ปีที่แล้วมีชาวอเมริกันสูญเสียเงินไปอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐให้กับการหลอกลวงแบบนี้ ซึ่งเพิ่มขึ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แล้วก็มีการเรียก Prince Holding Group ว่าเป็นผู้เล่นหลักในอุตสาหกรรมนี้ค่ะ ทางการจีนได้ดำเนินการสืบสวนบริษัทนี้ในข้อหาหลอกลวงทางไซเบอร์ แล้วก็ฟอกเงินมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ตามบันทึกของศาลที่ตรวจสอบโดยสถาบันสันติภาพสหรัฐนะคะ ภายใต้การคุกคามของความรุนแรง พวกเขาถูกบังคับให้ดำเนินการตามกลลวงที่เรียกว่าการฆ่าหมู อันนี้เป็นศัพท์ ที่มีการใช้ในขบวนการในการหลอกลวงทางไซเบอร์เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นแผนการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลที่สร้างความไว้วางใจกับเหยื่อในช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่เงินเหล่านั้นจะหายวับไปกับตา แผนการนี้มีการหลอกลวงเหยื่อไปทั่วโลกค่ะ จึงทำให้มีการสูญเงินนับพันล้านนะคะ โดยผู้หลอกลวงเนี่ยก็มักจะมีการติดต่อเหยื่อผ่านแอปส่งข้อความหรือโซเชียลมีเดีย โดยสัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนสูงจากการลงทุน แล้วก็มีคนงับเหยื่อไม่น้อยค่ะ เนี่ยเขาถึงเรียกว่าการฆ่าหมู เหยื่อก็คือหมูตัวหนึ่งนั่นเองเนี่ยนะคะ ซึ่ง ศูนย์หลอกลวงเนี่ยก็มีทั้งในกัมพูชาด้วยในเมียนมาด้วยเนี่ยนะคะ มีการใช้โฆษณาในการหางานปลอมๆเพื่อดึงดูดชาวต่างชาติ ซึ่ง ก็หลอกลวงให้มาทำงานในสถานที่ที่จัดตั้งขึ้นเป็นการเฉพาะ โดยคนเหล่านี้ก็จะถูกบังคับให้ฉ้อโกงทางออนไลน์ แล้วก็มีการทรมานเหมือนกับรายงานที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่จากเกาหลีใต้เนี่ยนะคะ โดยมีเฉินเป็นผู้ดูแลสถานที่ติดตามผลกำไรแล้วก็แผนการต่างๆ แล้วก็มีภาพของการทุบตีแล้วก็การทรมานเหยื่ออีกด้วย นับตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบห้า ค่ะ Prince Group ได้ดำเนินกิจการในกว่า สามสิบ ประเทศ ภายใต้ฉากหน้าก็คือเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ บริการทางการเงินแล้วก็การบริโภค เอ่อแล้วก็เรียกว่าเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายเป็นฉากหน้า แต่เบื้องหลังเนี่ยก็เป็นแก๊งอาชญากรรมแบบนี้เนี่ยนะคะเฉินและผู้บริหารระดับสูงถูกกล่าวหาว่าใช้อิทธิพลทางการเมืองและติดสินบนเจ้าหน้าที่ในหลายประเทศ เพื่อปกป้องกิจการของตัวเอง รายได้ส่วนหนึ่งก็ถูกฟอกเงินผ่านการพนัน แล้วก็การขุดบิตคอยน์นั่นเองเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยว่าเงินที่ถูกขโมยไปนั้นก็จะถูกนำไปฟอกในหลากหลายรูปแบบ เอาไปแปลงเป็นสินค้าหรูๆต่างๆ นาฬิกา เรือยอชต์เครื่องบินส่วนตัว บ้านพักตากอากาศ หรือแม้แต่ภาพวาดของปิกัสโซที่ไปประมูลได้ในนิวยอร์กนะคะ โดยเฉินอาจจะต้องเจอกับบทลงโทษเป็นโทษจำคุกสูงสุด สี่สิบ ปี หากถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฉ้อโกงทางโทรศัพท์แล้วก็สมคบคิดฟอกเงินด้วย โดยในการดำเนินการประสานงานกันนั้นเจ้าหน้าที่อังกฤษได้อายัดทรัพย์สิน สิบเก้า แห่งในลอนดอนมูลค่ากว่าร้อยล้านปอนด์ค่ะ ซึ่งเชื่อมโยงกับเครือข่ายของเฉินด้วยนะคะ ในนั้นก็รวมก็มีทั้งคฤหาสน์มูลค่า สิบสอง ล้านปอนด์ในลอนดอนก็เป็นของเฉินด้วย การสืบสวนของ เอ เอฟ พี รายงานว่าตอนนี้เนี่ย ศูนย์หลอกลวงหรือแก๊งสแกมเมอร์นั้น ตอนนี้ไม่ได้อยู่เฉพาะในกัมพูชาแต่เพียงอย่างเดียวแล้วแล้วแล้วนะคะ ตอนนี้ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมา ก็กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วเพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่มีการปราบปราม คุณผู้ชมคงจำได้ เป็นการร่วมมือกันระหว่างไทย จีน แล้วก็เมียนมา ในการเข้าไปกดดันให้กองกำลังติดอาวุธที่สนับสนุนรัฐบาลทหารของเมียนมา ได้ มีเหมือนกับมีปฏิบัติการที่จะให้พวกเขาเนี่ยได้ปิดศูนย์เหล่านั้น แล้วก็ตอนนั้นก็มีภาพการปล่อยผู้คนไปประมาณ เจ็ดพัน คนจะส่วนใหญ่ก็เป็นพลเมืองจีนนะคะ เพราะว่าถูกกดดันจากประเทศจีนอย่างมาก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีภาพมีข่าวการปิดสถานที่มีการเข้าไปบุกจับกุม แต่ เอ เอฟ พี รายงานว่าณตอนนี้ศูนย์เหล่านั้นกำลังถูกเปิดตัวอีกครั้งหนึ่ง ระบบ call center กำลังกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งในเมียนมา โดยขณะนี้ใช้ระบบดาวเทียม Starlink ของ Elon Musk ในการเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ นี่คือโอ้โห แก๊งใหญ่มาก แล้วก็มีเครือข่ายที่ใหญ่มากๆ ที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนของเราเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่หมดไปอย่างแน่นอน เพราะว่าเครือข่ายนี้มันใหญ่จริงๆ